ลงการออกมาใน Facebook ของกลุ่มเนี่ยฮะ We for Thailand เนี่ยนะครับเรื่องว่าเขาเคลื่อนไหวด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
ว่า
ก็ยังฟังดูแปลกๆอยู่นะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเครื่องมือของ ทางการเมืองฝ่ายไหนเลยอ่ะก็โอเคนะครับแต่หัวใจสำคัญของเขาก็คือเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะล้มระบอบเผด็จการรัฐสภาโดยนายทุนอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
นะครับ
อืม
คือฟังดูแล้วก็แล้วกระบวนการคืออะไร คุณก็จะกลับไปสู่เรื่องเดิม คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะล้มล้างระบอบการปกครอง
อืม
นะฮะแต่บอกว่าระบอบการปกครองแบบนี้เปิดโอกาสให้คนที่เป็นเผด็จการรัฐสภาและนายทุนเข้ามา
อืม
ครับ
ทีนี้ความหมายของมันคืออะไร คุณจะไปห้ามไม่ให้นายทุนมาเล่นการเมืองเหรอฮะ
ก็ระบบการปกครองในแทบจะทุกรูปแบบเนี่ยจะมี
แล้ว ครับ มันต้องมีเสียงข้างมากถูกไหมฮะแต่
บทบาทของทุน ไม่มากก็น้อย
แต่ที่คุณบอกว่าเป็นเผด็จการรัฐสภากันแปลว่าอะไรฮะ แปลว่ามันมีระบอบการปกครองในรัฐสภาที่ไหนที่มันไม่ได้มีเสียงข้างมากปกครองด้วยเหรอฮะมีหรือเปล่า
คือใช่อันนี้คือเขาเป็นแถลงหนึ่งเป็นข้อๆเลยใช่ไหมว่าต้องการอะไร
ครับมีหลายข้อครับ แต่อ่านดูแล้วมันก็จะซ้ำซ้อนไปผมเข้าใจว่าหัวใจสำคัญ
เดี๋ยวกลับมาต่อเรื่องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาต่อ
ก็คงเป็นเรื่องนี้
เดี๋ยวกลับมาต่อเรื่องนี้เป็นยังไง
นิดนึงว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาต้องการอะไรนะฮะ
ครับ
ได้ครับ
สักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ Wake Up Thailand นะครับส่ง
ครับ
SMS เข้ามากันได้นะครับสักครู่ครับ
สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115
ว่าไงจ้าแม่ครัวหัวป่า
ตอนนี้เป็นแม่ครัวหัวกะทิแล้วค่ะ
ของใหม่เหรอเนี่ยเข้มข้นจัง
อ๋อเป็นหัวกะทิใหม่อะค่ะแม่
ดีจังอาหารบางอย่างต้องการหัวกะทิเข้มข้นจริงๆอย่างแกงพะแนงฉู่ฉี่ห่อหมกหรือหลน ขนมบางอย่างอ่ะต้องใช้กะทิเข้มข้นเหมือนกันเช่นขนมชั้นตะโก้ขนมถ้วย เยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดเหรอ
หมดสิคะแม่ นี่ค่ะแกงที่แม่ชอบ
อ่ะพ่อของพ่อล่ะ
นี่ไงคะ
แล้วของผมล่ะครับ
เข้มข้นกว่า เพราะใส่ใจกว่า หัวกะทิเข้มข้น ชาวเกาะ
อำพลฟูด The Healthy Taste
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่น แค่รู้จักเลือก Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
พบกับเบียร์มนทการรังสิพรามนกุลใน Catwalk Cat Talk บันดาลใจจากแฟชั่นเพิ่มสีสันให้ชีวิตจริง
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ทาง Voice TV
เปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่าง หลากหลายเรื่องราวหลากหลายวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ติดตามได้ในรายการ Global Village ทุกวันจันทร์เวลา 21:30 น.ถึง 22 น.ทาง Voice TV
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
แลนด์แอนด์เฮ้าส์
ก็ขอบคุณ SMS ดีๆนะครับ
ครับ
ส่งก็มากันเยอะนะฮะก็ให้กำลังใจกัน
ครับ
พูดถึงเรื่องหน้ากากขาวบอกว่าที่อุบลราชธานีก็มี
ครับบอกว่าเขาใช้คำที่ไม่กล้าพูดนะครับ
ครับ
แต่ว่าโอเคแปลง่ายๆว่าอุบลมีหน้ากากขาวเนี่ยครับ5 คนนะ
ห้าคน
คือก็มี
ตั้งห้าคน
เอาแหมท้าทายหน้ากากขาวที่อุบลเลยเกินนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาออกมา6 คนนี่จะหาว่าเรารายงานผิดขึ้นมาจะยุ่งนะฮะ
คือฮะคืออันนี้คือไม่มีการจัดตั้งไงถึงมีตัวเลขไม่เยอะเกินไป
ครับ เขาก็อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ครับ ผมคิดว่าแหมจะมีเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้แหมมีคำถามสงสัยหน้ากากขาวมาบ่อยๆ แล้วคุณชายราชประสงค์ทำไมเงียบจัง
อืม
วงเล็บจากป้า
อืม
ก็คือคุณ
ก็คือทุกครั้งเนี่ยเวลามีชุมนุมเสื้อแดงก็จะมีผู้ประกอบการราชประสงค์ออก
อืมอืม ออกมา
อ๋
มาโวยวายใช่ไหมครับ
โวยวายใช่ไหมฮะ
อ
คือส่วนหนึ่งก็คือผมคิดว่าแต่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ออกแสดงออกมาชัดเจนนะฮะไม่อยากจะให้ใช้พื้นที่นะครับ
ว่าเขาไม่ ต้อนรับ
ครับ
สองผมคิดว่าเพราะการเคลื่อนไหวมันไม่ยืดเยื้อ คือเขาเดินเดินขบวนเป็นลักษณะของการเดินผ่านไปแล้วก็
เดินผ่านอย่างเดียว
ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
สลายไป
ครับ
ใช่ครับ
ผมมีคำถามอีกอันหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ความทรงจำผมไม่ค่อยมีฮะเช้านี้ โครงการไทยเข้มแข็งทำประชาพิจารณ์หรือเปล่า
ก็คงมีบางโครงการ มันอยู่ที่ว่าเป็นโครงการที่มีการก่อสร้างมากขนาดไหนไง
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับมีคนถามมา
อันนี้ต้องไป ดูรายละเอียดฮะ
เท่าที่ผมจำได้โครงการแทบน้อยมากครับไม่ค่อยมากก็
นะครับ
คือ
มีแค่โรงพักเข้มแข็งนั่นนะฮะ
ฮะ
ที่มีแต่เสาอยู่
คือมันอยู่ที่ว่าคุณจะสร้างอะไรไง
แล้วก็มีถนนฮะรู้สึกจะไม่มีโครงการขนาดยักษ์เป็นลักษณะเป็นเขื่อนเป็นเมกะโปรเจกต์รู้สึกจะไม่มี
คือ ใช่ มันอยู่ที่ว่าคุณไปสร้าง
ครับ
ครับ
อะไรคือ 3.5 แสนล้านก็ไม่ต้องประชาพิจารณ์ทุกกระเบียดนิ้วนะมัน
ครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าคุณไปสร้างอะไรไง
ครับ
ครับ
บางคนก็ห่วงนะครับการที่เอาคุณเฉลิมออกไปไว้ในตำแหน่งไกลขนาดนั้นเนี่ยก็กลัวว่าจะตอบโต้กับฝ่ายค้านไม่ทัน
อืม
อ๋อแล้วจะใครจะโต้ฝ่ายค้านถ้าไม่คุณยิ่งลักษณ์ถ้าไม่เล่นบทบู๊
นะครับ ครับ
ครับ
ใครจะมาพิทักษ์คุณยิ่งลักษณ์
แต่คุณเฉลิมก็ยังได้อยู่ฮะผมว่าแกก็คงมีนักข่าวก็คงยังให้ความสนใจและไปถามคอมเมนต์แกอยู่
ทั่ว
ครับ
แล้ว
เนืองๆอ่ะ
คุณธีรัตน์นะคุณธีรัตน์บู๊ได้ไหม
ก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่าคุณธีระจะบู๊หรือเปล่า
ท่านรองนายกนิวัฒน์ธำรงก็ไม่ใช่สไตล์บู๊
ไม่นะผมคิดว่า อ่า
ครับ
ครับแต่พี่เก๋ผมว่าผมชอบสไตล์แกนะคือมันทันควันดีอะแล้วมันก็เป็นวิชาการอย่างเช่นในกรณีของเรื่องข้าวถูกไหมฮะ
ครับ ครับล่าสุดเลย
ก็คือมีออกมาก็รีบติดโต้กลับแล้วก็ทางสถานทูตอเมริกาก็ออก
อืม
ว่าสรุปว่า
มานะครับออกมาบอกว่าก็คือไม่ได้กักข้าวไทยนะครับก็เป็นเหมือนอย่างที่พี่เก๋ได้
ครับ การกักข้าวคือกักที่บริษัทซึ่งไม่ได้เอาข้าวมาจาก
ครับ
ไม่ได้เอาข้าวมาจากโครงการประกันโครงการจำนำข้าวของเรา
อืม
ครับ
ครับ
นะครับก็ไม่ใช่
ดู V for Thailand แต่ละข้อนิดนึงเมื่อกี้ว่าเราจะวิเคราะห์กันนะครับ
ครับ ครับ
V for Thailand เขาออกเป็นเหมือนชี้แจงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเขา
ครับ
เป็นข้อๆเลยข้อหนึ่งเขาบอกว่ากลุ่มหน้ากากขาวมีแกนนำและแกนนำนั่นก็คืออุดมการณ์ที่มีร่วมกัน
อืม
อุดมการณ์
ไม่ใช่แกนไม่ใช่คนนำ
อุดมการณ์ที่มี ครับ
ครับ
ก็มีอุดมการณ์ที่มีร่วมกันอยู่สองท่านฮะท่านจันแก้วสรรกับ
เดี๋ยวนะแต่อาจารย์แก้วสันเนี่ยนะนั่นคือไทยสปริงนะ
ไทยสปริง
ไอ้นั่นอี
ตกลงใช่ไหมไม่ใช่
กแบรนด์หนึ่ง
เออ
เหรอครับ
ไม่ใช่หน้ากากขาวนะ
เออ ผมว่าคนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
เหรอครับ
แต่ว่าผู้ฐานคือเดียวกันโอเค
อืม
ไม่แต่ไทยสปริงเหมือนกับเขาจะชุมนุมในเว็บเป็นหลัก
ชุมนุมในเว็บอย่างเดียว
อ๋อครับ
หน้ากากขาวอันนี้คือออฟไลน์ละออกมาออฟไลน์
ก็ใช่
กลุ่มหน้ากากขาวไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของใครและพรรคใดโอเคอันนี้ชัดเจน
ครับ ครับ
ไม่อยู่กับพรรคไหนนะฮะ
ครับ
การต่อสู้ของกลุ่มคือการใช้พลังมวลชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงมิได้ใช้กำลัง คือนี่คือประเด็นที่พี่พูดถึง
เพื่อการทำลายล้าง
เพราะถ้าคุณจะมีพลังมวลชนเนี่ยคุณต้องมีมวลชนไง
อืม
ครับ
มวลชนหลักหมื่นหลักแสนค่อยพูดกันในประเทศที่มีประชากร
ครับ
60-70 ล้านโอเค
ครับ
ครับ
เป้าหมายของกลุ่มคือการจัดระบอบเผด็จการ
ครับ
จัดการระบอบเผด็จการและคอร์รัปชัน
ครับ
โอเค กลุ่มหน้ากากขาวจะยึดหลักการและนำเสนอการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมโดยการใช้พลังมวลชนเป็นตัวขับเคลื่อนมิ ได้ขัดหรือละเมิดต่อหลักกฎหมาย
ครับ
อืม
แล้วก็แนวทางของกลุ่มไม่ใช่เพื่อล้มล้างการปกครอง
ครับ
กลุ่มจะนำพลังมวลชนเป็นสิ่งที่ผลักดันแนวคิดเพื่อขจัดและป้องกันไม่ให้เกิดระบอบเผด็จการและคอร์รัปชัน 8 เป้าหมายของกลุ่มคือชัยชนะของประชาชนที่สามารถขจัดระบอบเผด็จการและคอร์รัปชันได้มิใช่ชัยชนะของใครกลุ่มใดหรือพรรคไหนทั้งสิ้น
อืม อ่าฮะ
ขจัดระบอบเผด็จการกับคอร์รัปชันนะผมฟังนี่คือ keyword
อืม
ฮะ ไม่แล้วทีนี้การชุมนุมมันจะไปขจัดเผด็จการกับ
keyword
ยังไง
คอร์รัปชันได้ยังไง
คือมันเสนออะไรมันมีกระบวนการ
ครับ
มันคืออะไรมันคือการไปตรวจสอบแต่ละกระทรวงหรือว่า
อะไรมันมีปัญหาอะไร
คือการไปเดินหน้าการเดินผ่านหน้าพารากอนมันไปทำให้เกิดการขจัดเผด็จการหรือต่อต้านคอร์รัปชันได้ยังไงแสดงว่าเขาจะต้องมีอะไรต่อจากนี้สิ
คือผมคิดว่าเขาก็คง คือผมคิดว่านี่ก็คือ
คุณก็ต้องมี
ต้องมีอะไรต่อจากนี้ละ
ผมคิดว่ามันก็คือการกลับเข้าไป เลียนแบบไป mimic รูปแบบของการเคลื่อนไหวของคนเสื้อเหลืองอะในช่วงของคุณสนธิ ก็คือใช้ในระบบของการไปเดินนั่นแหละผมจำได้ครั้ง
เอาแต่อย่าง
แต่
ใหญ่เลย
ครับ
organization ดีไม่เท่า
เป็นเดิน เซ็นทรัลชิดลมไปเดินตรงนั้นน่ะผมจำได้ว่ามัน
แต่อย่างคุณสนธิเขามีสื่อมีรายการที่จะออกมาเปิดโปงในแต่ละเรื่อง
แล้วเขาทำเป็นนะตอนนั้นนะ
มีการเสวนาวิชาการมีนักวิชาการ ทีนี้ กลุ่มวีเนี่ยยังไม่เห็น
อืม
ส่วนเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งคนที่จะออกมาเป็นแกนนำกลุ่มวีเพราะว่าต้องใส่หน้ากากใช่ไหมฮะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นใส่หน้ากากก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ อืม
และใส่หน้ากากก็ไม่พูดอีกก็ใส่หน้ากากเดินอย่างเดียวปราศัยก็ไม่ปราศัย
ครับ
ครับ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะต้านเผด็จการกับ
ต้องการเรียกร้องอะไร
ต่อต้านคอร์รัปชันยังไง
ครับคราวนี้
ก็อยากดูต่อว่าจะทำอะไรต่อ
ก็อาจจะมีอะไรต่อเพราะว่าพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าในไทยสปริงออนไลน์ที่ทำกัน
เนี่ย
อ่า
อยู่เนี่ยซึ่งสอดคล้องกับV for Thailand แต่ว่า
We for Thailand
ครับ
คนละกลุ่มนะเขาบอกว่าเขามีคนที่เข้ามาชมคลิป ในการจัดเสวนาออนไลน์ของเขาเนี่ย 60,000 คน
ครับ
อืม
ในรอบ1สัปดาห์
ครับ
ในรอบต่อไปจะจัดเวทีในลักษณะเช่นนี้4ครั้งอีก4ครั้ง
ครับ
แล้วอาจารย์แก้วสรรเมื่อวานนี้เนี่ยเขาทำเป็นเพจไทยสปริงนะฮะเผยแพร่คลิปไทยสปริงตอนที่2เรื่องระบอบทักษิณ
อืม
รัฐบาลขี้หมูไหลนี่คืออาจารย์แก้วสรร
ครับ
อาจารย์แก้วสรรกับพลเอกวสิษฐ์นั้นเคลื่อนไหว active มากนะฮะใน
ครับ
เว็บไซต์
ก็ต้องยอมรับว่าขยันฮะลองหลายแบบหลายรูปแบบแล้วนะฮะ
แล้วก็
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้ต้องถือว่ามีความมั่นคงและมีความยืดหยุ่นสูงนะครับในการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการ
ครับ ครับ
อืม
ต่อสู้ไปเรื่อยๆ
ครับดังนั้น
ครับก็
เออ
ก็ขอให้ตอบโต้รัฐบาลตอบโต้ด้วยข้อมูลนะครับอย่าไปตอบโต้ในเชิงกล่าวหา
ครับ
ฮะ
ครับ
นะครับเอาทีนี้จากนี้ไปซูเปอร์ฮีโร่ดีไหมฮะ
ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย
ฮะ
ไหนๆก็เป็นเรื่องบนท้องถนนเหมือนกันแล้ว
ผมพยายามทำความเข้าใจอยู่ฮะ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้เนี่ยใช้เวลา
ตอนนี้ประเทศไทยมีซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
มีแล้วฮะ
Man of Steel ของไทย
คือผมอ่านภาษาอังกฤษเพราะว่าผมยังหาเวอร์ชันไทยไม่เจอ Hero from Outer Space บางกอกโพสต์ให้ลงถึงเป็น
ครับ
หน้าแรกเลยนะ
ครับ
ครับ
Hijack Bus ไปยึดรถบัสรถเมล์เหรอฮะเป็นซูเปอร์ฮีโร่
รถเมล์ ครับ
ครับมีในผู้จัดการนะฮะขอ
จากที่ไหนใน
ฮะ
อนุญาตนะฮะ
โลกฮะเนี่ยคือ
มี
เป็นคนไทยป่ะฮะเนี่ยหรือ
คือ เป็นคนไทยชาวสุพรรณบุรีนี่เองฮะที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มาจากดาวอื่น
ฮะ ฮะ
ครับ
แล้วได้ทำการยึดรถเมล์นะครับยึดรถเมล์แล้วก็
ครับ เพื่อที่จะขับ
จะขับรถเมล์เข้าใจว่าจะขับรถเมล์ขึ้นฟ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเป็นเหมือน
ฮะ
แคลเอล
อ่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
คือเขาคือนี่เป็นข่าวที่ ผมดูตอนเช้าแล้วผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าได้มีการดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนหรือไม่ก็
อืม
ครับ
World War Z ที่
ฮะ
บราดพิตเล่น
แบรดพิตเล่นเยอะจนเกินไป
ครับ ฮะ
ก็คือฮากัน
เนี่ยครับ
แต่ผมชอบนะเขาใช้หนังสติ๊กจี้นะฮะ
พอสมควร
แต่ว่าข่าวบางกอกโพสต์ดูจริงจังมากนะครับ
อ่า
ครับ
เพราะลงคู่กับข่าวถวายสัตว์นะฮะ
ลงหน้าหนึ่ง ครับ
ฮะ
ในขณะที่ของผู้จัดการเนี่ยอยู่ด้านในครับหนุ่มเพี้ยนจี้รถขสมก.อ้างจะซิ่งไปหามนุษย์ต่างดาว
อ๋
อ่า
คือน้ำหนักข่าวนี้ไม่เหมือนกันนะ
อ
ครับ
สำหรับสองเล่มเนี่ยนะครับของบางกอกโพสต์นี่ก็เหตุเกิดที่จังหวัดอยุธยาครับตำรวจทางหลวงบอกว่ามีคนร้ายก่อเหตุชิงรถเมล์ขสมก.สาย34จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขับหลบหนีพุ่งชนรถประชาชนได้รับความเสียหายกำลังมุ่งหน้าพหลโยธินอำเภอวังน้อย นะครับอันนี้ก็คนร้ายเสียงเอะอะคล้ายคนสติไม่ดีถูกตำรวจจับเขาบอกว่านะครับจะขับรถเมล์ไปหามนุษย์ต่างดาวเนื่องจากตนเป็นซูเปอร์ฮีโร่จากนอกโลก
อืม
ดวงดาวที่ตนเองอาศัยถูกทำลายจึงหนีมาอยู่บนโลก
ครับ
อ๋อ
นี่เพิ่งไปดูซูเปอร์แมนมาหรือ
ฮะ
ครับ
เปล่าเนี่ย
คล้ายๆฮะ
นะครับดวงดาวแต่กำลังจะกลับไปนอกโลกแต่เพื่อนนอกโลกผิดสัญญาไม่มารับ
อ่า
จึงจะขับรถกลับไปเองเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเอาไว้ นะครับ
เป็นซูเปอร์ฮีโร่ดูหนังเยอะเกินไป
เออ
ผมก็ห่วงอยู่นะครับคือ
ครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าเพี้ยนเนี่ย จะต้องแสดงว่าก่อนเพี้ยนจะต้องรับข้อมูลอะไรบางอย่างมาก่อน
ครับ
นะครับถึงใช้
ก็คงดูหนังมา